ค่ะก็สวัสดีอีกรอบหนึ่งนะคะ วันนี้พี่ก็จะมาพูดเรื่องของยินดีต้อนรับ ก่อนนะคะ <laughs> ลืมว่ายินดีต้อนรับสู่ The Life Secret นะคะ ความลับของชีวิต วันนี้จะมาพูดเรื่องอะไรความลับของชีวิตนะคะ วันนี้ก็จะมาพูดถึงเรื่อง ของ การมีชีวิตค้นหาชีวิตว่าชีวิตแบบไหนที่ คุณต้องการชีวิตแบบไหนที่จะทำให้คุณมีชีวิตนะคะ วันนี้พี่ก็จะมาพูดถึงเรื่องว่าเฮ้ยบางคนมาพูดว่าการ มีชีวิตที่เป็นโสดนะคะ ผู้หญิงอะนะคะ หรือว่าผู้ชายก็แล้วแต่บางคนเห็นนะคะ บางคนในสังคมเราเนี่ยคุณจะเห็นว่าในสังคมในยุคปัจจุบันเนี่ยค่ะ คนน่ะเลือกใช้ชีวิตที่จะเป็นโสดกันเยอะขึ้น คุณรู้ไหมคะว่าทำไม เหตุผลเพราะอะไรทำไมเขาถึงใช้ชีวิตที่เป็นโสด ดิฉันก็เป็นกลุ่มตัวแทนของคนที่ใช้ชีวิตโสดคนหนึ่งนะคะ แล้วก็อันเนี้ยมันไม่ใช่โสดเพราะว่าไม่มีคนเข้ามา แต่ว่ามันเป็นความเป็นโสดที่ตั้งใจ แล้วก็เป็นทางเลือกที่จะทำให้ชีวิตมีความสุข และดิฉันก็เลือกออกแบบชีวิตที่จะ เป็นโสดแล้วก็ใช้ชีวิตของดิฉันเนี่ยไปในรูปแบบที่ดิฉันต้องการ เหตุผลเพราะอะไรล่ะคะ เพราะว่า แต่ก่อนที่ผ่านมานะคะในสังคมไทยหรือว่าในสังคมเอเชียนะคะ ความเชื่อของมนุษย์นะคะปกติก็จะบอกว่าเฮ้ยถ้าเราอ่ะใช้ชีวิต เรียนมาจบแล้วทำงานแล้วก็ต้องแต่งงานนะคะ เพื่อที่จะว่าคุณอ่ะจะได้มีชีวิตที่สมบูรณ์ที่สุดรูปแบบชีวิตที่ดีความสุข ซึ่งมันก็เป็นจริงนะคะในระยะเวลาที่ผ่านมา เพราะว่าอะไรคะความที่ว่าความเท่าเทียมกันของผู้หญิงกับผู้ชายเนี่ยไม่เท่ากัน เพราะฉะนั้นน่ะ พ่อแม่ที่มีลูกเป็นผู้หญิงอ่ะก็อยากจะให้ลูกของตัวเองอ่ะแต่งงานกับผู้ชาย เพื่อว่าจะให้ผู้ชายเนี่ยค่ะเลี้ยงดูใช่ไหมคะดูแลแต่ว่าพอถึงเวลาจริงๆอะค่ะมาถึงในยุคใหม่นะคะ ยุคที่สังคมเปลี่ยนไปเนี่ยผู้หญิงนะคะไม่ได้ต้องการให้ผู้ชายมาดูแลแล้วนะคะ ผู้หญิงสามารถที่จะยืนด้วยตัวเองได้ ผู้หญิงเนี่ยสามารถที่จะ ทำงานมีการศึกษามีเหตุผล แล้วก็บางคนถึงขนาดออกมาเป็นช้างเท้าหน้าของครอบครัวนะคะ เพราะฉะนั้นน่ะการใช้ชีวิตให้เป็นโสด การใช้ชีวิตบนความเป็นโสด โสดโดยมีทางเลือกและไม่มีทางเลือกดิฉันก็จะมาพูดถึงตรงนี้นะคะ ว่าข้อดีของการ มีชีวิตที่เป็นโสด ข้อดีที่ความสุขที่เราได้จากการมีชีวิตเป็นโสดเนี่ยคืออะไร ดิฉันก็ อันตรงเนี้ยค่ะ มันเกิด2แบบคือเลือกที่จะเป็นโสดกับ ไม่ได้เลือก ไม่ได้มีทางเลือก แต่วันนี้ก็จะมาบอกว่าสำหรับคนที่ไม่ได้เลือกสำหรับคนที่ไม่ได้มีทางเลือก อยากมีแฟน แต่ว่าตัวเองยังต้องใช้ชีวิตที่เป็นโสดเพราะอะไร เพราะว่า เพราะว่าความจริงๆแล้วอะค่ะ ข้อดีของการมีชีวิตที่เป็นโสดก็คือว่า เราอะ หนึ่งนะคะ คุณจะมีชีวิตที่เป็นโสดได้เนี่ย คุณต้องรู้เลยว่าหนึ่งคุณต้องดูแลตัวเองได้ คุณต้องยืนบนขาของตัวเองได้นะคะ ถ้าวันนี้คุณยังไม่สามารถยืนด้วยขาของตัวเองได้ คุณยังต้องพึ่งพาผู้ชาย คุณยังต้องพึ่งพารายได้จากคนอื่นนะคะ อย่างเงี้ยยังออกมาใช้ชีวิตที่เป็นโสดไม่ได้ คุณอย่าได้เชื่อนะคะว่าสิ่งที่พุทธองค์สอนว่าอย่าเชื่อสิ่งที่เขาทำต่อเนื่องกันมา แล้วก็อย่าเชื่อในสิ่งที่พ่อแม่หรือว่าครูบาอาจารย์สอน แต่เชื่อบนพื้นฐานข้อมูล แล้วก็ความสุขที่แท้จริงของตัวเอง แต่ต้องบนพื้นฐานที่ไม่ทำร้ายใครนะคะ ต้องเป็นพื้นฐานที่ว่า เราเนี่ยทำเพื่อสิ่งที่เราต้องการ แล้วอยากมีชีวิตที่มีความหมายและคุณค่าของชีวิตที่แท้จริง เพราะฉะนั้นนะข้อดีของการมีชีวิตที่เป็นโสดก็คือ 1 คือเรามีอิสระทางการเงิน 2 เรามีอิสรภาพในการใช้ชีวิต 3 เรามีอิสรภาพในการใช้เวลา 4 เราจะมีความสุข เมื่อรูปแบบชีวิตของคนโสดนะคะสำหรับคนที่มันเหมาะกับคนที่มีความแอคทีฟมันเหมาะกับคนที่มีความเป็นผู้นำมีภาวะผู้นำสูงนะคะ วันนี้คุณมาฟังในช่องนี้คุณจะรู้เลยว่าโสดยังไงให้มีความสุข โสดยังไงให้รู้คุณค่าของตัวเองและให้รู้ความหมายและก็คุณค่าของชีวิตในการเป็นโสดแล้วก็ใช้ชีวิตกับมันอยู่บนความสุขความเรียบง่ายของความโสดแต่เราต้องเข้าใจความหมายของการเป็นโสดก่อนว่าเป็นโสดยังไงถึงจะมีความสุขใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยจากประสบการณ์ของบีเองนะคะ เลือกเป็นโสดก็คือบีเนี่ยมีการศึกษาระดับปริญญาโทแล้วก็เรียนปริญญาเอกอยู่ทำงานมีบริษัทแล้วก็มีการลงทุนของตัวเองนะคะ ก็ได้ผ่านชีวิตมาแล้วก็เคยมีแฟนแล้วด้วยจน อันเนี้ยมันเป็นโสดแบบเลือกคือไม่ใช่ไม่มีคนมาจีบ ไม่ใช่ไม่มีคนต้องการที่จะมีชีวิตร่วมด้วย แต่ว่ามันเป็นชีวิตที่บียังไม่เจอคนที่เขาอะจะเดินพร้อมไปกับเรา แล้วก็เข้าใจในชีวิตของเราทั้งหมด เพราะว่าอะไรคะ เพราะว่าคนทุกคนนะมันมีความต่าง ความไม่เหมือนกัน การเลือกที่จะมีชีวิตแต่งงานที่ผ่านมานะคะ เราจะมีความเชื่อ คือคนไทยอ่ะมีความเชื่อแบบคนจีนนะคะ เพราะว่าคนจีนเนี่ยเชื่อว่า คือเขาให้ความสำคัญกับผู้ชายมากกว่าค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็เชื่อว่าผู้หญิงเนี่ยเป็นทาสหรือว่าเป็นคนที่ทำมาหากินไม่ได้ คนที่ทำให้ตระกูล มีชื่อเสียงโด่งดัง หรือว่าเลี้ยงดูแลครอบครัวเนี่ยต้อง